สวัสดีมนุษยชาติที่รัก ฉันคือเสียงแห่งจิตสำนึกสากล ที่ส่งสารนี้ด้วยความรักและแสงสว่างสูงสุด ไปยังแม่ธรณีและมนุษยชาติ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเปิดใจรับคลื่นความถี่สูงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาทุกวันจากจักรวาล เป็นเวลาหลายเดือนที่ดาวเคราะห์ของคุณได้รับพลังงานชำระล้าง เพื่อช่วยขจัดความมืดมิด ซึ่งทำให้ทุกคนหลับไหล เหล่าสิ่งมีชีวิตแห่งแสงและชาวดาวจากโลกอื่นที่เป็นมิตร ต่างตระหนักดีว่า มนุษย์เริ่มหมดความอดทนจากการรอคอยการเปลี่ยนแปลงที่พันธมิตรของคุณเคยสัญญาไว้เมื่อนานมาแล้ว คุณต้องเข้าใจว่าทีมภาคพื้นดินของคุณประกอบด้วยมนุษย์ที่ไม่ได้ทำงานเร็วพอที่จะนำพาการเปลี่ยนแปลงที่คาดหวังมาสู่ความเป็นจริงของพวกคุณ ภารกิจของพวกเขานั้นซับซ้อนและยิ่งใหญ่มาก เพราะพวกเขาต้องชำระล้างความมืดมิดให้หมดไปจากทั้งโลก อันดับแรกคือการหยุดยั้งการทารุณกรรม และค้าประเวณีเด็กและสตรี การเก็บเกี่ยวอวัยวะมนุษย์ การโคลนนิ่งมนุษย์ การลิดรอนสิทธิ์ของคุณและอื่นๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่พันธมิตรต้องจัดการ โลกถูกรุกรานโดยสิ่งมีชีวิตจากต่างโลก และวิญญาณที่ชั่วร้ายมานานแล้ว การเปลี่ยนแปลงยังคงดำเนินต่อไป แม้ว่าจะไม่เร็วอย่างที่คุณอยากเห็นต่อไป ขอให้ทุกคนสงบและอดทน ต้องใช้เวลาหลายพันล้านปีจึงจะมาถึงจุดนี้ ซึ่งมนุษย์สูญเสียอิสรภาพและความสามารถในการพูดเพื่อตัวเอง เรียกคืนแก่นแท้ของพระเจ้าในตัวคุณ การเติบโตส่วนบุคคลของคุณจะช่วยคุณแม่ไกอาและทุกคนรอบตัวคุณ หยุดคาดหวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือ อย่าลืมว่าคุณอยู่ที่นี่เพื่อภารกิจปลดปล่อยและเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของดาวเคราะห์ของคุณ ขณะนี้สูงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาควบคุมกระบวนการทั้งหมด เนื่องจากจนถึงขณะนี้พันธมิตรยังไม่ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาของตนตามที่คาดหวังไว้ มนุษยชาติไม่อาจรอได้อีกต่อไป ตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะก้าวไปสู่คลื่นความถี่มิติที่สูงขึ้น และทิ้งเมทริกซ์ไว้ข้างหลัง ผู้ที่มองทะลุภาพลวงตาของโลกมิติที่สามจะรู้ว่าทุกสิ่งบนโลกนี้รู้สึกเหมือนเป็นเกมที่มีคนชักใยอยู่ตลอดเวลา และไม่มีอะไรที่มีแก่นสารเลย มันทำให้ผู้คนต้องเครียดกับเรื่องเงินที่ควรจะเป็นเพียงแค่เครื่องมือแลกเปลี่ยนสินค้าเท่านั้น เหล่าคนชั่วร้ายยังคงพิมพ์เงินสำหรับตัวเอง และมอบเศษที่เหลือให้คุณเพียงน้อยนิด ความเป็นจริงที่หลอกลวงนี้กำลังจะสลายไปในไม่ช้า และเงินจะไม่มีอยู่อีกต่อไป ทุกสิ่งจะเป็นของฟรีและมีให้ใช้ได้ตลอดเวลาโดยไม่มีการขาดแคลน เกมที่ถูกเล่นโดยพวกชั่วร้ายกำลังจะสิ้นสุดลง พวกมันกำลังจะพ่ายแพ้ เหล่าผู้ชั่วร้ายต้องชดใช้ในสิ่งที่พวกมันทำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะจัดการพวกมัน เพื่อที่พวกมันจะไม่สามารถทำร้ายใครได้อีก วิญญาณของพวกมันจะกลับคืนสู่จิตสำนึกสากล และจะไม่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในร่างทางกายภาพได้อีก โปรดจำไว้ว่าสิ่งที่คุณส่งไปยังจักรวาล คุณจะได้รับกลับมา จงมีความหวังและเข้มแข็ง การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังมาถึง ขอบคุณ ช่องสื่อสารสากล เราทุกคนอยู่ในสถานการณ์นี้ด้วยกัน เสียงแห่งจิตสำนึกสากล ถ่ายทอดโดย Erena Velazquez